มหาสมุทรที่ลึกที่สุดในโลกคือร่องลึกมาเรียนาชตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกร่องลึกเป็นที่มีความลึกประมาณ สิบเอ็ดพันสามสิบสี่ เมตร ซึ่งลึกกว่าสูงสุดของยอดเขาเอเวอเรสต์ถึง สองพันห้าร้อย เมตร ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของชีวิตมหาสมุทรที่แปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ เช่นปลาไหลมรกตและสัตว์ทะเลลึกอื่น ที่มีคุณสมบัติเฉพาะเพิ่มเติมเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย นอกจากนี้ร่องลึกนี้ยังมีความกดดันสูงถึงอีกแชงวิไปเท่าของความกดดันที่ระดับน้ำทะเลธรรมดานักวิทยาศาสตร์ จะใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นดำน้ำด้วยยานใต้น้ำ เพื่อสำรวจและศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าสนใจในพื้นที่นี้ การศึกษาที่นี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตในสภาพที่ท้าทายนั้น แต่ยังเปิดเผยความลึกลับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ธนี เค มีและการเปลี่ยนแปลงของโลกในอดีตอีกด้วย ร่องลึกมาเรียนายังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าค้นหาและศึกษามากที่สุดในโลก